สวัสดีครับพี่น้องผมคนลำชีครับเดี๋ยวสายมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งงานฝีมือ ในส่วนของความสามารถเฉพาะตัว ของทีมงานพาดหลังโคกพาดเหล่ว่าพาดเหล่กำลังเห็นอย่างไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง พี่น้องท่านผู้ชมครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่จะเป็นในส่วนของ พาดเหล่หัวหน้าเผ่าคนหลังโคกกำลังเห็นอย่างละพาดเหล่บัด
ฝาโอ่ง
<laughs> ยาโอ่งดิ
ยาโอ่ง
ยาโอ่ง
โอ่งแตก
ยาโอ่งโอ่งแตก นี่ครับพี่น้อง พาดเหล่นะครับเพิ่นมีโอ่งใหญ่อยู่ประมาณ1 2 3 4หน่วย นะครับ1หน่วย2หน่วย3หน่วย4หน่วยแต่ว่า โอ่งนี่อยู่ในห่มนี่มันแตกมันลาวเนาะ
มันลาว
มันลาววันนี้ พาดเหล่เอาหยังยาบ่ที่นี่
เอาปูน
เอาปูนผสมคือเฮาลาดพื้นนี่บ่
ปูนอันนี้คือปูนเข้มธรรมดา
เป็นปูนเข้มธรรมดาโอ้
ออกมาจากถุงไม่
ผสมกับหยังบ่ได้ผสมน้ำ
ผสมน้ำซื่อ
ธรรมดายาไว้
ๆยาไว้เพราะบ่มันหัว
เวลามีน้ำฝนหรือว่าสูบน้ำมากก็ถือได้น้ำมาพักอยู่บ่ติ
ครับ
บ่ให้มันหัวพี่น้อง นี่คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีกแค่นี้นึงนะครับพี่น้องพาเรียนแล้วบ่อยู่บ่เซาดอก <laughs> เลิกงานมาแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขยันครับพี่น้องนี่ นะครับมื้อเช้าก็พากันกิจกรรมด้านโภชนาการไปแล้ว ซอยจุเสือฮ้องไห้ <laughs> มื้อแลงก็สิ มีอีกหลายเมนูอยู่นะครับช่วงนี้เบิ่ง งานกิจกรรมด้านฝีมือซะก่อนนะครับการลาดปูน ลาดปูน
อุปกรณ์การ
แม่นแต่ว่าเขาต้องไปยาข้างในนำบ่พัดเลย
ทางนั้นบ่แตกมันเป็นอันนั้นซื่อๆข้างนอกมันขูซื่อ
โอ้ โอ้ถ้านอกขูแบบร้อยลาวสิติ
มันบ่หัวมันเป็นอัน เป็นมันกระแทกกันมันไอ้วงข้างนอกมัน
โอ้มันกระแทกกัน
มันก็บ่แตกดอก
กระแทกกันหมายถึงว่าโอ่งมันซุ่นกันสิติ
มันซุ่นกันมันก็เลยก็เป็น
โอ้
มันไอ้กระเทาะกัน
กระเทาะกันมี
กลายเป็นนั่นซื่อ
คล้ายๆกับแผลเฮาแต่เฮาก็
เป็นแผล
ยาไว้
แผลเลือน
แผลเลือนเนาะแต่เป็นคนก็เลือนว่าเถอะไปหนังเลือนหนังลอกไปสิติบัดนี้ก็เลยยานี่ครับพี่น้องนี่พาเลเราก็เลยยาไว้
บ่ถึงกับเลือดออก
นี่ ยาไว้
ท่านนี่มีแนวมาลูบมันเลยให้มันเสมอ
ปกติมีใส่เกียงใส่น้ำมันลูบอีกหน่อยเนาะมันจะงาม
ขอรอมันก็เลยได้ซ้ำ
<laughs> นี่อุปกรณ์พี่น้องนี่
อุปกรณ์
อุปกรณ์ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่ขอรอ
<laughs> ไม่ขอรอ <laughs> ไม่ขอรอยาโอ่ง อันนี้สิลงไปในโอ่งแล้วครับพี่น้องบัดนี้เอา
หัวแท้
อันนั้นหัวแท้นะพุ่นล่ะโดนจุดลงไปในโอ่งแล้วพุ่นหัวแท้
อันนี้มันหัวน้อยเดียว
แม่น
หัวบ่หลาย
เอาให้เรายาก่อนพี่น้อง <laughs> หัวบ่หลายแต่พี่น้องเบิ่งในโอ่งพุ่น เอา เห็นบ่ล่ะหัวทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งทิศตะวันออกตะวันตกเหนือใต้ ทางใดพาเล่
ทางตะวันตก
ตะวันตกทางพุ้นพี่น้องพุ้น
ทางนี้ ทางนี้
นั่นทางนั้นเห็นบ่นี่ กำลังยาอยู่ ฮะ
หน่อยๆ นึง
หน่อยๆ นึงติ อันนึงก็ยาไว้ แต่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้หน้านี่ลงโอ่งนี่อบผิวเป็นตาหน่ายนั่น <laughs> ฮ้อนพร้อม
ฮ้อน ฮ้อนเอา
ฮ้อนเอา นี่แหละพี่น้อง เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ในกรณีโอ่งร้าวนะครับ โอ่งแตกนะครับ มันรั่ว เฮาก็มายาแนวไว้นะครับ สำหรับที่จะรองรับน้ำ น้ำฝนแน่ น้ำสูบมาแต่หนองแน่ พาเล่เนาะ นี่แหละ ก็เลยยาไว้ นี่พี่น้อง คนลำชีกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ เอาละครับพี่น้องป้องปายครับ สำหรับคลิปนี้ผมคนลำชีฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ พี่น้องป้องปาย ก่อนจากกันเช่นเคยเหมือนเดิม พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ร่ำรวยถ้วนหน้า กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ